สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ติดโควิดพร้อมลูกที่อเมริกา นาตาลีกับฟลุค เกริกพล เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างก็เป็นห่วง หลังนาตาลีแชร์ประสบการณ์ติดโควิด -19 แชร์ประสบการณ์สุดช็อก เมื่อลีนาตาลีเจียรวนนท์เล่าเหตุการณ์การติดโควิด -19 พร้อมกับน้องนาตาชาลูกสาวสุดน่ารักวัยไม่ถึง1 ขวบ เรียกได้ว่าเป็นวิกฤตอีกครั้งของครอบครัวเลยก็ว่าได้ เพราะปีพ.ศ. 2564 ฟลุค เกริกพล มัสยวาณิชก็ติดโควิด -19 ตอนที่นาตาชาเพิ่งลืมตาดูโลกได้เพียง 10 วัน ล่าสุดปลายปีพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมา ได้ยกครอบครัวพาน้องนาตาชาเดินทางไปหาคุณตาทวดและคุณยายทวดที่ต่างประเทศ ซึ่งก็เกิดเรื่องสุดช็อกติดโควิด -19 ทั้งแม่ทั้งลูก งานนี้นาตาลีและฟลุคเผยเรื่องราวผ่านช่องทาง YouTube ฟลุคลีพร้อมแชร์ประสบการณ์ความยากของการติดโควิด -19 ตอนอยู่ต่างแดน โดยลีนาตาลีและฟลุค เกริกพลเผยว่าไปถึงที่นั่นเราก็ไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 กัน ก่อนที่จะมาเจอคุณทวด หลังจากนั้น 3 วัน ลีก็เริ่มมีอาการ ซึ่งตอนนั้นเราก็ตรวจกันวันเว้นวัน ลีเป็นคนที่นอยและกลัวโควิดมาก กลัวว่าจะมาติดลูก เพราะลูกยังไม่สามารถรับวัคซีนได้ ตอนอยู่ไทยไม่ออกจากบ้านหลายเดือนเลย พอมาถึงที่นี่ไม่รู้เลยว่าติดตอนไหน ติดได้ยังไง ลีระวังที่สุด ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี อาการเริ่มจากปวดหัว เหนื่อย เพลียทั้งวัน ไอแห้ง แต่ไม่รู้สึกว่าตัวเองมีไข้ ก็เลยแยกตัวอยู่คนเดียว พี่ฟลุคดูแลส่งข้าวส่งน้ำ ด้วยจานกระดาษ ส่วนการให้นมลูกยังสามารถให้ได้ ตอนปั๊มนมลีก็รักษาความสะอาดเป็นอย่างดี พอรู้ว่าลีติด ทุกคนก็ห่วงน้องนาตาชามาก ทั้งนี้นาตาลีกล่าวเสริมว่าสังเกตอาการน้องอย่างใกล้ชิด วัดไข้น้องตลอด ได้เจอหน้าลูกผ่านระเบียง คิดถึงก็โทรหาพี่ฟลุคให้อุ้มลูกมา ปกติไม่เคยห่างกันเลย ห่วงลูกมาก ถ้าเป็นหนักจะทำยังไง ลีกับพี่ฟลุคพยายามหาโรงพยาบาล โทรไป 3-4 ที่ เขาก็ถามเหมือนกันว่ามีประกันไหม และเคยหาหมอที่ไหนมา พ่อบอกว่าไม่ได้มีหมอที่นี่ เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นให้คำปรึกษาไม่ได้ เราหวังว่าจะมีให้ลูกไม่ติด แต่ปาฏิหาริย์ก็ไม่มี เพราะน้องนาตาชาติดโควิด ไข้ขึ้นสูง แล้ววันนั้นพี่ฟลุคก็ป่วยด้วย คือต้องทำหลายอย่างจนน็อกเลย อย่างไรก็ตามนาตาลีได้หายจากการเป็นโควิด -19 แล้ว จึงได้ให้ความรู้สำหรับผู้ที่ติดโควิด -19 ในระหว่างที่ต้องรับวัคซีน ถ้าติดโควิด -19 ระหว่างรับวัคซีน ควรจะรอ 1 เดือน หลังเป็นโควิด -19 ก่อน ถึงจะไปบูสต์เข็มที่ 2 ของไฟเซอร์ได้ แต่วันนั้นพี่ฟลุครับครบ 3 เข็มแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ